อ๋อ สามสัปดาห์เออคือโทษทีนะฮะคือเพลินไปหน่อยอ่ะ เฮ้ยโยก็โอเคฮะทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ผมคิมกงเองทุกคนนะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเหล่า structure ในเกม Minecraft กลายเป็นบล็อกแร่มันจะเป็นยังไงนั้นเราเข้าไปดูคลิปกันเลยทุกคนไป let's go นะโอเคทุกคนนะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ก็ก็อยู่ตั้งนานเลยนะทุกคนนะโอเคซึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปตัดไม้ก่อนนะโอเคก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยทุกคนนะ ก็บอกเลยว่าแบบพูดอาจจะไม่ค่อยเก่งอะไรมากเลยทุกคนนะช่วงนี้ก็เริ่มขี้เกียจแล้ว โอเคเราก็จะทำเป็นโต๊ะครับโอ้โหบอกเลยว่า ตัดไม้มาเยอะเกินทุกคนดูดิ ตัดไม้มาค่อนข้างที่จะเยอะมาก เออบอกเลยว่า ไม้เยอะเลยทุกคนนะเดี๋ยวก็จะไปหา เอ่อพวกถ้ำกันก่อนทุกคนนะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแถวนี้โอ้ยนี่ไงไม่ต้องหาถ้ำแล้ว เออตรงนี้ก็ได้นะหินตรงนี้ก็ มันก็มีเยอะด้วยนะเออก็น่าจะแบบ อันนี้ได้อยู่โอเค ก็ ครับเป็น pickaxe ละกันนะโอเค เฮ้ยหมู่บ้านเฮ้ย เราเจอหมู่บ้านนะหมู่บ้านมันก็เป็น structure เหมือนกันทุกคนนะแต่มันมันไม่เป็นแร่เนี่ย ทำไมมันไม่เป็นแร่ หรือว่าเป็น structure แค่บางอัน แบบพวกแมนชั่นหรือไม่ก็พีระมิด อ่าไอ้ด้วยมีฟาร์มข้าวด้วยโอเคก็เอามาเลย ได้ขนมปังมาแล้วโอเคแค่นี้ก็น่าจะได้ทุกคนนะเอามาให้เยอะๆก่อนดีกว่าทุกคน อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีแบบแร่อันนี้ด้วยนะ แร่ แร่อะไรแร่ถ่านเออใช่ตรงนี้ก็มีแร่ถ่านด้วย โอ้โหได้ได้สามอันอะไม่มันไม่พออะทุกคน เราต้องการเยอะกว่านี้ โอเคโอเค โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วทุกคนนะเว้ยเป็นอะไรอะแผนที่เว้ย อะไรอะ โอเคอันนี้น่าเป็น furnace ที่สามารถที่จะ ทำให้อาหารสุกเร็วได้ทุกคนนะ ก็ประมาณนั้นโอ้ยจะ มืดแล้วอะ มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว เท่านั้นก่อน เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไป โอเค นี่แน่ อ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนนะ โอเคเราก็ ออกจากหมู่บ้านนี้ดีกว่านะ เฮ้ยทุกคนผมเจอไบโอมอันนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยบางทีเราอาจเจออ่ะแมนชั่นก็ได้นะเนี่ยไบโอมอะไรอ่ะ เอ่อ Dark Forest ปะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ biome Dark Forest โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนนะ โอเคได้เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปในป่านี้เลยกันทุกคนนะเผื่อเราจะเจอแมนชั่นทุกคนนะโอ้โหทุกคนซึ่งตอนนี้ทุกคนผมค่อนข้างที่จะท้อมากเลยทุกคนนะคือแบบไม่คือไม่เจออะไรเลยทุกคนโอ้ท้อมากเลยอ่ะอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนั่นมันเฮ้ยนั่นแมนชั่นเหรอโอ้โหทำไมเฮ้ยแบบมันทำด้วยแร่ไปหมดเลยทุกคนดูดิเฮ้ยโอเครีบไปรีบไปโอ้โหทุกคนโอ้ยมันทำด้วยเพชรหมดเลยทุกคนโอ้โหขนาดขนาดต้นไม้ยังยังเป็นเพชรอ่ะทุกคนดูดิโอ้โหนายขุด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 เฮ้ยทำไมขุดไม่ได้อ่ะเฮ้ยทำไมขุดไม่ได้เฮ้ยโอเคแต่อันนี้ขุดได้นะเราสามารถขุดเพชรได้เฮ้ยทุกคนโอ้โหเฮ้ยเท่มากเลยอ่ะโอ้โหทุกคนดูดิคือต้นไม้ก็ยังเป็นเพชรอ่ะทุกคนนะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะโอเคเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะลองเข้าไปในนี้ดูนะทุกคนนะโอเคแต่เราต้องสร้างอุปกรณ์เพชรขึ้นมาก่อนโอเคโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแต่มันเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเจ้าของบ้านคือโอ้โหดูไม่ต้อนรับเราเลยนี่นี่นี่มาโอ้เฮ้ยเฮ้ยมันอันนี้ด้วยมันแบบซีซีโร่เราได้ด้วยทุกคนโอ้โหเฮ้ย creeper creeper เฮ้ยระเบิดไปเลยโอเคเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายเฮ้ยจะตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหนี่คือแบบมันสร้างด้วยเพชรหมดเลยทุกคนอ๋อนี่คือแบบถ้าไปหาในโหมด Survival ทุกคนนะถ้าผมไปหาจริงในโหมด Survival แล้วก็สร้างแบบนี้ทุกคนนะคงจะหากันตายเดี๋ยวทุกคนนะเออเฮ้ยมาดิมาดิโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาดิมามันใช้ขวานแล้วก็ใช้ขวานมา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 โอเคโอ้โหเฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยเกือบตายโอ้กินก่อนตอนนี้โอ้โหโอเคทุกคนนะก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคนนะแต่คลิปนี้ทุกคนนะก็หากว่าใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนนะและไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนนะแต่คลิปนี้บายทุกคนบ๊ายบายนะ